สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นานไม่ได้เจอสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะสบายดีนะคะ
เดี๋ยววันพบปะ เราไปร่วมด้วย
ได้เลยค่ะ
ณ โรงเรียนความสุข ครูโรสและนักเรียนกำลังเรียนเรื่องบูรณาการผ่านชุมชน ครูโรสชวนนักเรียนคุยว่าช่วงวันหยุดใครได้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ช่วงวันหยุดนักเรียนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ ไหนใครไม่ได้ไปไหนบ้างเอ่ย
หนูอยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านครับคอยเลี้ยงนก
แล้วใครได้ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ
ไปกรุงเทพครับ
ภูเก็ตครับ
สุราษฎร์ครับ
หาปลากับพ่อครับ
ซันมานเป็นอะไรลูก
เพื่อนๆรู้ไหมเราไปกรุงเทพไปไหนไม่ได้เลยอยู่แต่ในห้อง
ทำไมอ่ะ
ผัวมี พี เอ็ม สองจุดห้าหายใจก็ไม่สะดวก อาหารก็หาไม่ได้ ยิ่งเป็นห้าล้าน
จริงเหรอ
จริงจริงว่าแล้วก็คิดถึงอากาศบ้านเราแหละครู
เห็นไหมคะนักเรียนซันมานยังคิดถึงอากาศบ้านเราเลย อากาศบ้านเราทั้งบริสุทธิ์และยังมีของดีอีกมากมายไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างของดีดูสิคะ
ข้าวดอกลายครับ
ข้าวยำครับ
ครูนกเขาครับ
ทะเลสะกอนค่ะครูครับเพื่อนเขาชินกันหมดแล้วครับ
เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างของดีนะคะ รงนกค่ะ
ของบ้านผมเองครับ
ข้าวลูกปลาค่ะ
ของบ้านผมเองครับ
ข้าวดอกลายค่ะ
ของบ้านผมเองครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนจัดกลุ่มนะคะ แบ่งกันไปหาของดีค่ะ
ในวันนี้ครูโรสได้แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสองกลุ่ม โดยให้ไปสำรวจชุมชนของตนเองว่ามีอาชีพวิถีชีวิตอะไรบ้างที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของจะนะบ้านเรา
ไปบ้านเราไหมเห็นว่ามีคนเดี๋ยวเขาเรียกว่าดูล้ำแต่สามารถฟังเสียงป่าได้ จริงจริงเห็นว่าลงเลที่ได้เป็นเค้กเนุไปไหมไปไหม
ไปไป แม่เราชอบไปวัด วัดเกษมรัตน์ที่ไทยพุทธกับอิสลามช่วยกันสร้าง ไปกันอีกที่ดีไหม
ไปไปบ้านเราน่ะเลี้ยงนกเขาคนจากมาเลนุมาเสิร์นกเขาบ้านเราโกงนี่ไปไหมไปไหม
ไปไป
ถ้างั้นเรามาพบกันตอนเช้านะ